วันนี้ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพามา ดูการรักษาไก่หน้าซีดนะครับมันเคยนะครับ นะครับ ดูไก่ปกติคือตัวนั้นนะครับ อันนี้คือไก่หน้าซีดนะครับ ดูผิวแตกต่างกันนะครับ อันนี้ผมปั้มมาแล้วแล้วคราวนี้ <coughs> ผมปล่อยทิ้ง เพราะว่าช่วงนึงผมเป็นโควิด แล้วนี่ผมก็หายแล้วนะครับ หายแล้วมาทำการรักษา โอเค มีอะไรบ้างมาดูกันนะครับ อันนี้แล้วแต่ใครจะทำตามหรือว่าใครจะมีสูตรเด็ดของใครก็นั่นนะครับ นี่คือของผมแล้วก็หายจริง เพราะว่าในคลิปผมทำไปเยอะแล้ว นี่คืออาหารหมานะครับ ใครจะใช้เป็นอาหารแมวก็ได้นะครับ อาหารหมาให้กินวันประประมาณนี้นะครับหนึ่งอุ้งมือเนี่ยมันก็กินเองนะครับ เพราะว่าไก่พวกนี้ผมเคยเลี้ยงตี <coughs> เคยเลี้ยงตี แล้วก็กินเอง เนี่ยนะครับ กินเองได้ เดี๋ยว <coughs> ต้อง อึ๊บนี่นะครับ ใส่กระป๋องไว้เลยมันกิน ไม่เยอะนะครับ ไม่เยอะไม่เยอะประมาณนี้นะครับ แล้วอันนี้คือ อ่า มันเป็นเป็นวิตามินรวมนะครับ วิตามินรวมที่ผมทำไว้เฉพาะสำหรับเลี้ยงตี แล้วมันจะมีพวก อ่าคล้ายๆกับว่าพวกเปโปรตีนพวกอ่า อาหารเสริมที่ว่าเสริมสร้างกล้ามเนื้อนะครับ เป็น เป็นคล้ายๆกับ วิตามิน บี รวมนะครับแร่ธาตุ หลายๆอย่าง แล้วอีกอย่างที่ขาดไม่ได้ก็คือ ตัวนี้เลยนะครับ โฆษณาให้เขาเลยก็ได้ <laughs> อันนี้ไม่ได้ใช้งานนานแล้วมันก็ปุก นี่ครับ ให้เห็นเลยนะครับ ผมใช้แค่สามอย่างนี้นะครับ แล้ว ภายในหนึ่งสัปดาห์เดี๋ยวผมมาทำให้ดูว่า มันเป็นยังไงบ้าง นะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ใน เพจแล้วก็ใน YouTube ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ